LadyBanna
สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะ วันนี้เราจะมาย้ายกระถางบอนสี เพื่อให้กระถางบอนสีของเรานะคะ อยู่ในสภาพที่เหมาะสม อยู่ในอากาศที่เหมาะสม และอยู่ในแสงแดดรำไรค่ะ เราก็จะมาเริ่มต้นโดยการนำบอนสีของเรามาวางไว้ที่หลังบ้านค่ะ วัสดุของเรานะคะก็จะมีอิฐบล็อกค่ะ แล้วก็จะทำเป็น2ชั้นค่ะ แล้วเราก็จะนำบอนสีมาวางเรียงกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำบอนสีที่ชื่อว่าอีเหนาค่ะ มาวางเรียงกันค่ะ มุมนี้จะเป็นบอนสีอีเหนาค่ะ ส่วนมุมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าช้างเผือกใบบัวค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะ เราก็จะให้อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าช้างเผือกใบบัวเนี่ยเขาโตเต็มที่แล้วค่ะ วิธีการที่เราจะดูแลบอนสีช่วงนี้นะ ซึ่งเป็นช่วงหน้าหนาวไปถึงช่วงหน้าร้อนนะคะ เราก็จะให้บอนสีของเราอยู่ในอากาศที่เหมาะสม อุณหภูมิที่เหมาะสมค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นอากาศหนาวตอนเช้า แล้วก็ช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนค่ะ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เรานำบอนสีมาวางเนี่ย เราควรเลือกนะคะ การเลือกบอนสีของเราที่จะมาวางนะคะ พี่แรมก็จะให้ตอนเช้าเนี่ยบอนสีของพี่แรมเนี่ยจะถูกแสงแดดค่ะ ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีร่มจากหลังคาบ้านนะคะ มาปกคลุมบอนสีไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นวิธีการที่ทำให้บอนสีของเรากัดสีได้สวยค่ะ และบอนสีของเราก็จะไม่ทิ้งตัวไม่ทิ้งใบค่ะ บอนสีจะชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบแดดจัดค่ะ ถ้าบอนสีโดนแดดจัดๆนะคะ ใบของเขาก็จะกรอบแล้วก็ไหม้ค่ะ ใบของเขาก็จะไม่สวยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้บอนสีของเราอยู่ในร่มรำไรค่ะ มุมนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สำหรับมุมต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่2ค่ะ ส่วนมุมที่2ของบ้านนะคะ เราก็จะนำพืชตระกูลเงินไหลมานะคะ มาวางเรียงกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมบ้านอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่แสงแดดเนี่ยเขาจะมีแสงแดดแบบรำไร แต่ว่าแดดตรงนี้จะเป็นแดดจัดนิดนึงค่ะ ต้นไม้เหล่านี้นะคะ เขาจะชอบแสงแดดค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกจัดมุมต้นไม้นะคะ เราก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามุมไหนเหมาะสำหรับต้นไม้ชนิดไหนนะคะ ถ้าเป็นบอนสีก็ต้องให้อยู่ในแสงแดดรำไรค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้อย่างเช่นนี้นะคะ อันนี้ที่เห็นนี้นะคะ กระถางสีชมพูสีเขียวนี้นะคะ อันนี้ก็คือลิ้นมังกรค่ะ ลิ้นมังกรนี้นะคะ เขาจะชอบแสงแดดค่ะ ด้านข้างสองฝั่งนะคะ ก็จะเป็นกวักใบโพค่ะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโอ่งมังกรค่ะ เราก็จะนำถาดมาวางด้านบนค่ะ โอ่งใบนี้แตกแล้วนะคะ เราก็จะนำมา adapt apply สำหรับเป็นการวางกระถางต้นไม้ค่ะ เราก็จะนำกวักใบโพมาวางด้านบนค่ะ เราก็วางต้นไม้นะคะ ไว้บนปากโอ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาค่ะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะนำต้นออมเงินออมทองค่ะ มาวางด้านล่างค่ะ แล้วก็จัดแต่งให้สวยงามค่ะ ที่เห็นด้านข้างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหมากพลูค่ะ ส่วนพื้นดินนะคะ พี่แรมก็จะนำหินมาเทค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บริเวณขอบโอ่งนะคะ ตอนนี้ก็สวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้จัดมุมสวนหลังบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงจะเป็นมุมหลังบ้านเป็นสวนเล็กๆนะคะ เราก็จัดไว้เพื่อผ่อนคลายค่ะ การปลูกพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ถ้าหากว่าเรารักในการปลูกแล้วนะคะ เมื่อเวลาที่พืชผักสวนครัวของเราเติบโตขึ้นมา แล้วพืชผักสวนครัวของเราเหล่านั้นนะคะ มีสีสันตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ อย่างเช่นที่เพื่อนๆรักต้นไม้ รักบอนสี เราก็มีความสุขกับการปลูกบอนสีกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ